วันนี้พี่เมย์ทำอะไรกินมาดูกัน วันนี้พี่เมย์ก็จะสอนการทำสปาเกตตี้อย่างละเอียดนะคะทุกคน ตอนแรกเราก็จะหั่นกระเทียมจ้า แล้วก็หั่นพริกนะคะ พริกอันนี้ปลูกที่บ้านเองเลยนะจ้าทุกคนจ้า หั่นพริกด้วยนะคะ เพราะว่าไม่มีเด็กกินนะคะ บ้านนี้เราก็ใส่พริกสดลงไปด้วยจะได้หอมๆอร่อยนะคะทุกคน หลังจากที่เราหั่นพริกเป็นชิ้นๆเล็กๆเหมือนกับกระเทียมแล้วนะคะเราก็จะมีค่ะมะเขือเทศแล้วก็หอมใหญ่นะคะทุกคน มะเขือเทศเนี่ยพี่เมย์จะใส่สามลูกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่เมย์ก็จะมีซอสมะเขือเทศเข้มข้นด้วยนะคะ พี่เมย์จะใส่มะเขือเทศกับซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ แต่จะไม่ใส่ซอสมะเขือเทศที่เราจะจิ้มหรือว่าราดอะไรอย่างนั้นนะคะทุกคน เอาละเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวทำยังไงพี่เมย์จะทำให้อย่างละเอียดเลยนะ คือทุกขั้นตอนเลยค่ะ ใครที่ทำไม่เป็นก็ทำตามนี้ได้เลยนะคะทุกคนใครที่แบบเอ้ยอยากแบบที่บ้านนะอยากทำให้เด็กๆทานก็ทำได้เลยนะคะ แค่ไม่ต้องใส่พริกแค่นั้นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่มีอะไรยากเลยค่ะสำหรับการทำสปาเกตตี้แบบบ้านๆนะคะ ทุกคน หั่นมะเขือเทศก็สามารถหั่นเป็นชิ้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน จริงๆแล้วไม่ต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กมากก็ได้นะคะ หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้แหละได้แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องไปผัดให้มัน เขาเรียกมันเละอยู่ดีอะนะ เออ ค่อยๆหั่นไปค่ะ ทุกคนระวังมือด้วยนะคะ เปลือกมะเขือเทศน่ะมันจะลื่นนะทุกคน ถ้ามีดไม่คมนะคะ มันจะลื่นใส่มือได้ต้องระวังนิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยพี่เมย์ก็ทำแบบขั้นตอนแรกเลยนะ จนถึงขั้นตอนสุดท้ายจนถึงตอนได้กินเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นพี่เมย์ก็อยากฝากให้เพื่อนๆนะคะ ของพี่เมย์ลองเอาไปทำให้เด็กๆที่บ้านดูนะคะ ทุกคน เด็กๆที่บ้านนะคะ ก็จะอ่านี่เลยค่ะ เนี่ยพี่เมย์ไปทำไมรู้ไหมพี่เมย์ไปฝนมีดมานะเมื่อกี้ <laughs> มีดมันไม่คมเลยอ่ะกลัวโดนมือนะคะ มาแล้วก็มาหั่นหอมค่ะ พี่เมย์จะใช้หอมสองลูกนะคะ พี่เมย์ทำเยอะอยู่นะทุกคนใช้แค่ทำแค่นี้ก็ได้เยอะแล้วนะคะ เนี่ยเหมาะ เนี่ยกินประมาณสามคนได้นะคะ ทุกคนทั้งหมดที่พี่เมย์ทำตรงนี้ค่ะ เพราะว่าพี่เมย์กินหนึ่งจานสามีกินหนึ่งจานใหญ่ แล้วมันยังเหลืออีกหนึ่งจานไว้ให้สามีกินตอนเย็นอีกนะคะ เพราะว่าตอนเย็นพี่เมย์ก็ไม่กินแล้วเนาะ ก็หั่นหอมไปค่ะ หั่นหอมไปตามยาว แล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋าแบบนี้เหมือนเดิมค่ะทุกคน การทำสปาเกตตี้เป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็อร่อยนะคะ ผู้ใหญ่ก็กินได้เด็กก็กินได้นะคะทุกคน มันจึงเป็นเมนูที่พี่เมย์ทำค่อนข้างบ่อยนะคะ เพราะว่าพี่เมย์ก็ชอบสามีก็ชอบนะคะ ทุกคนค่ะ สปาเกตตี้เนี่ยจริงๆเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพอยู่นะทุกคนนะ เพราะว่าเราใช้หอมใช้กระเทียมใช้ มะเขือเทศนะคะในการทำนะคะเพื่อนๆอ่ะใกล้จะเสร็จแล้วจ้าเตรียมกระทะเลยนะจ๊ะ เตรียมกระทะเลยค่ะหลังจากที่เราหั่นหอมเสร็จแล้วนั้นเราก็ไปตั้งกระทะกันเลยนะคะทุกคน ไม่ต้องห่วงนะคะว่า มันจะมีพิธียุ่งยากไม่ยากเลยค่ะทุกคนพอน้ำมันร้อนนะคะเราก็ใส่นี่เลยค่ะใส่พริกกับกระเทียมลงไปก่อนเลยนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ผัดให้พริกกับกระเทียมหอมๆเสร็จนะคะ เราก็ใส่หอมใหญ่ไปเลยค่ะใส่หอมใหญ่ผัดให้หอมใหญ่มันนิ่มก่อนนะทุกคนอย่าเพิ่งไปใส่อย่างอื่นนะพี่เมย์จะผัดให้หอมใหญ่มันนิ่มเพราะว่า ถ้าหอมใหญ่นิ่มแล้วเนี่ยกลิ่นมันจะหอมมากๆเลยค่ะ กลิ่นของหอมใหญ่จะหอมมากๆแล้วเราค่อยถึงจะใส่มะเขือเทศนะคะพี่เมย์จะผัดทั้งสามอย่างนี้นะคะทุกคนให้มะเขือเทศนิ่มก่อนจึงจะใส่หมูนะคะทุกคนค่ะ ผัดไปเลยค่ะให้มะเขือเทศมันนิ่มก่อนนะคะเพื่อนๆ พี่เมย์ก็ทำอย่างเงี้ยค่ะพี่เมย์ก็ทำแต่ว่าจริงๆแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะใส่อะไรก่อนใส่อะไรตอนหลังก็ได้นะมั้งพี่เมย์ว่านะ <laughs> แต่นี่มันก็เป็นสูตรของพี่เมย์ไงที่พี่เมย์ทำตลอดไงคะพี่เมย์ก็เลยมาบอกตามนี้แหละ ระหว่างที่เราทำแบบนี้นะคะเราก็ปรุงได้เลยค่ะทุกคนการปรุงก็ไม่ยากเลยนะคะพี่เมย์ก็จะใส่นะคะน้ำตาลมะพร้าวนะอันนี้ไม่ใช่น้ำตาลปี๊บนะทุกคนนี่เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะแท้ๆเลยค่ะเห็นไหมจะเป็นสีขาวนะคะถ้าน้ำตาลปี๊บจะเป็นสีๆเนาะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะใส่เกลือไปเลยนะคะทุกคน เกลือนี่ไม่ต้องกลัวว่าจะเยอะนะคะพี่เมย์รูเกลือมันเล็กนะคะใส่ไม่เยอะหรอกพี่เมย์กินพอดีเลยนะคะตอนที่พากนี่คือพี่เมย์กินเสร็จแล้วนะทุกคนแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะแล้วก็ผัดไปเลยนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดให้นะให้ทุกอย่างอ่ะพี่เมย์จะผัดให้แบบมันมีน้ำออกมาจากมะเขือเทศเลยนะคะทุกคน พี่เมย์จะผัดให้แบบมีน้ำออกจากมะเขือเทศเลยนะคะผัดนานอยู่เหมือนกันนะคะแต่พี่เมย์ก็ตัดออกบ้างเนาะ ถ้าทำจริงๆน่าจะสามสิบนาทีนะคะทุกคน <laughs> หลังจากนั้นนะคะทุกคนค่ะหลังจากนั้นนะเราก็จะใส่นะคะหมูค่ะหลังจากที่มะเขือเทศมันแบบมันเป็นสีเหลืองแล้วแล้วก็มันแบบมัน มันอ่อนๆมันนุ่มแล้วนะคะทุกคนมะเขือเทศมันนุ่มเป็นน้ำหมดแล้วนะคะเราก็จะใส่หมูลงไปค่ะจริงๆหมูผัดแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะทุกคนพี่เมย์ไม่อยากจะผัดหมูนานเดี๋ยวหมูมันแข็งอะค่ะทุกคนค่ะพี่เมย์ก็เลยใส่หมูทีหลังนะ ไม่ต้องเอ่อไม่ต้องผัดนานมากนะคะเพราะว่าทำหมูสุกยังไงหมูก็สุกค่ะเพราะเดี๋ยวพี่เมย์ต้องไปตุ๋นอีกนะคะทุกคนค่ะอ่ะ คนให้เข้ากันค่ะนะคะคนให้เข้ากันให้หมูมันสุกนะคะทุกคนใช้ไฟแรงได้เลยนะคะตอนนี้ขั้นตอนนี้ใช้ไฟแรงได้เลยนะคะทุกคนค่ะปรุงอ่ะเมื่อกี้เราก็ปรุงไปแล้วนะเดี๋ยวเราก็ค่อยชิมอีกทีหนึ่งนะคะทุกคนว่าขาดเหลืออะไรบ้างแล้วก็ค่อยใส่ อันนี้พี่เมย์บอกเลยนะใส่ตามใจเลยค่ะใส่ตามใจเลยนะคะแล้วก็พี่เมย์จะใส่นะคะทุกคนผมเอ่อตอนนี้พี่เมย์ใส่ซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะคะจะเป็นกระป๋องมะเขือเทศเข้มข้นเลยค่ะเป็นมะเขือเทศล้วนๆนะคะทุกคนจะมีรสชาติเปรี้ยวหน่อยนะนั่นแหละว่าทำไมพี่เมย์จึงใส่น้ำตาลตัดเปรี้ยวนะคะทุกคนแต่ถ้าเพื่อนๆใส่มะเขือเทศที่เป็นแบบมะเขือเทศที่เราจิ้มไก่จิ้ม เอ่อราดราดข้าวอะไรอย่างนั้นอ่ะถ้าเป็นมะเขือเทศแบบนั้นอย่าไปใส่น้ำตาลเยอะนะเพราะว่ามะเขือเทศแบบนั้นมันหวานอยู่แล้วอะค่ะทุกคนค่ะ นะคะอ่ะคนให้เข้ากันค่ะแล้วก็เติมน้ำลงไปให้ท่วมนะคะทุกคนเติมน้ำลงไปให้ท่วมเลยค่ะแล้วเดี๋ยวถ้าสีมะเขือเทศมันยังไม่เข้มหรือว่ามะเขือเทศไม่พอนะคะเราก็ใส่มะเขือเทศเข้มข้นเพิ่มได้นะคะทุกคนหลังจากนั้นแล้วเราก็จะใส่ค่ะ ผงปรุงรสไปนิดนึงนะคะทุกคนใส่ผงปรุงรสด้วยจะได้อร่อยนะคะหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรสกับ เมื่อกี้นี่คือพี่เมย์เติม เดี๋ยวพี่เมย์ก็จะเติมนะคะทุกคนพริกไทยลงไปแล้วก็ออริกาโน่นะคะตอนนี้เราทำให้ทุกอย่างมันเข้ากันเสร็จแล้ว เราก็จะนะคะทุกคนดูซิเรา พี่เมย์ไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มอีกแล้วนะหลังจากที่พี่เมย์ปรุงอันนี้เสร็จนี่คือผงปรุงรสนะทุกคน เมื่อกี้พี่เมย์พูดเร็วไปหน่อยนะคะแล้วก็จะมีนี่คือใบออริกาโน่นะคะใบออริกาโน่พี่เมย์ชอบมากเลยมันต้องใส่นะคะใบออริกาโน่เนี่ยพี่เมย์ไม่แน่ใจว่าจะมีคนไม่ชอบด้วยไหมหรือเปล่านะคะแต่สปาเกตตี้ต้องใส่นะมันถึงจะหอมนะคะทุกคน หลังจากที่ใส่ใบออริกาโน่ไปแล้วนะคะทุกคนคะ พี่เมย์จะใส่พริกไทยดำนะคะพริกไทยดำแล้วก็ตำนะทุกคนพี่เมย์ใส่พริกไทยดำแล้วก็ตำบางคนก็อาจจะใส่พริกไทยป่นก็ได้นะคะแต่มันจะไม่ค่อยหอมน่ะพี่เมย์ก็เลยตำเอานะคะทุกคนค่ะหลังจากนั้นคนทุกอย่างให้เข้ากันจริงๆตอนนี้นะคะพี่เมย์ก็ตุ๋นมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะมันก็สุกแล้วนะคะทุกคนค่ะพี่เมย์ตัดคลิปออกบางส่วนนะมันสุกแล้วค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะแล้วพี่เมย์ก็ชิมแล้วด้วยนะคะรสชาติพอดีเป๊ะเลยค่ะทุกคนหลังจากนั้นเราก็จะมาทำสปาเกตตี้กันนะคะต้มน้ำให้เดือดก่อนนะทุกคน พอปิดฝาไว้สักพักหนึ่งน้ำเดือดจัดนะคะทุกคนน้ำต้องเดือดจัดเลยนะแล้วเราก็ใส่นะคะนี่คือน้ำเดือดปุดๆๆเลยเห็นไหมน้ำเดือดจัดเลยค่ะเราก็ใส่สปาเกตตี้ลงไปสามกำมือนะคะแบบว่าถ้าเราจะกินแบบเออมื้อหนึ่งกำเท่าไหร่เราก็ใส่ไปพี่เมย์ใส่สามกำเพราะว่าพี่เมย์จะเหลือหนึ่ง หนึ่งจานเอาไว้ตอนเย็นให้สามีด้วยนะคะก็เลยใส่สามกำนะคะทุกคนค่ะ น้ำเนี่ยที่ต้มสปาเกตตี้มันจะต้องเยอะหน่อยนะทุกคนไม่ใช่แบบว่าโอ้น้ำนิดเดียวเดี๋ยวเวลามันเดือดเนี่ย เดี๋ยวสปาเกตตี้มันอืดเนี่ยมันจะน้ำไม่พอมันจะสุกไม่เขาเรียกว่ามันจะสุกไม่สวยนะทุกคน หลังจากที่พอมันเดือดแล้วเราคนทุกอย่างแล้วนะคะเราจะใส่เกลือนะคะแล้วก็จะใส่น้ำมันพืชนะคะลงไปด้วยนะคะทุกคนเพื่อไม่ให้มันติดกันแล้วก็เพื่อให้เส้นสปาเกตตี้ตอนสุกมันจะได้มีรสชาติด้วยนะคะทุกคนค่ะโอ้โห นี่ไงเห็นไหมหยอดเกลือลงไปแล้วก็หยอดน้ำมันลงไปนิดนึงนะคะไม่ต้องใส่เยอะนะคะนิดเดียวเออปึ๊บนี่เห็นไหม ใส่แค่นิดนึงนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็ปิดฝาทิ้งไว้เลยค่ะ เราปิดฝาไว้ประมาณนะคะสัก สองสาม นาทีมาดูครั้งหนึ่งก็ได้นะคะแต่ของพี่เมย์จะปิดไว้เลยค่ะห้านาทีเลยนะทุกคนหลังจากนั้นเปิดฝามามันจะสุกพอดีเลยค่ะแต่ว่าเพื่อนๆต้องคอยดูนะคะไม่รู้ว่าไฟแรงไฟไม่แรงยังไงด้วยล่ะนะมันมีปัจจัยอื่นด้วย พี่เมย์ชอบเส้นที่แบบมันนิ่มนะทุกคนพี่เมย์ไม่ชอบเส้นที่มีเส้นแข็งอยู่ข้างในพี่เมย์ก็เลยจะต้มนานหน่อยนะคะทุกคนค่ะ เอาละค่ะหลังจากนั้นก็เสร็จแล้วค่ะทุกคนเส้นนิ่มพอดีเลยค่ะแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะหลังจากที่เราทำเสร็จแบบนี้แล้วนะทุกคนในถ้วยที่เราจะใส่เส้นสปาเกตตี้เราจะใส่เนยลงไปด้วยนะคะอันนี้พี่เมย์ใช้เนยแท้นะคะเห็นไหมมีเนยอยู่ข้างล่างด้วย แล้วก็เส้นสปาเกตตี้มันร้อนมากๆเลยนะทุกคนพี่เมย์ก็เลยนะคะเทใส่อย่างนี้ไปเลยค่ะแล้วก็ตักออกให้หมดเลยนะคะแล้วก็เทใส่ให้หมดเลยนะคะทุกคนมันเยอะมากเลยนะแต่อย่าลืมว่าสปาเกตตี้สามีพี่เมย์ชอบมากกินเยอะสุดๆไปเลยนะคะทุกคนค่ะ กินหมดค่ะไม่ต้องห่วงนะคะวันนี้ก็กินหมดเลยนะ <laughs> เออเอาละตอนนี้เราก็จะมาถึงขั้นตอนนะคะทุกคนค่ะเรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็จะได้กินแล้วนะคะ <laughs> หลังจากนั้นพี่เมย์จะเอานะคะคลุกอย่างนี้เลยค่ะทุกคนกลิ่นเนยมันหอมมากๆเลยนะคะ ที่บ้านพี่เมย์มีเนยอยู่แล้วนะเพราะสามีพี่เมย์ชอบเอาเนยมาทาขนมปังนะคะทุกคน หอมสุดๆเลยค่ะแล้วก็พี่เมย์ก็จะโรยนะคะเอ่อ อะไรนะใบ ตายแล้วพี่เมย์ก็จะโรยใบอันนี้ไปด้วยนะคะทุกคนเนี่ยออริกาโน่นะคะโรยลงไปด้วยเห็นไหม มันจะได้เส้นมันจะได้หอมๆนะคะพี่เมย์ชอบอ่ะบอกไม่ถูกนะใบออริกาโน่ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะแต่ว่า มันมันเป็นความชอบส่วนตัวนะทุกคน พี่เมย์ทำเสร็จพี่เมย์ก็ทำอย่างนี้แหละค่ะนี่อย่างนี้เลยนะคะปื๊ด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 อย่างนี้เลยนะทุกคนเสร็จแล้วจ้าไปกินข้าวกันจ้า นี่ตักสปาเกตตี้นะคะพี่เมย์ก็อุ่นให้มันร้อนๆนะคะทุกคนค่ะได้หนึ่งถ้วยพอดีเลยนะทุกคนเพราะพี่เมย์รู้อยู่แล้วว่าพี่เมย์จะทำแค่หนึ่งถ้วยนะคะมันก็จะได้หนึ่งถ้วยพอดีนั่นแหละ นะคะพี่เมย์ทำมานานแล้วค่ะกับข้าวเพราะฉะนั้นพี่เมย์กะถูกต้องนะคะ แต่ส่วนสำหรับใครที่เอ่อ เพิ่งทำนะคะพี่เมย์เน้นว่าอย่าเพิ่งเค็มนะใส่เกลือแต่อย่าเพิ่งใส่เค็มนะคะอย่าเพิ่งใส่เยอะเพราะว่าถ้าเค็มแล้วมันแก้ยากนะทุกคนเพราะว่าเราต้องการให้น้ำมันแห้งลงมาแล้วพอดีนะคะเพราะฉะนั้นอย่าใส่เค็มนะถ้ามันไม่เค็มเราค่อยเติมทีหลังได้เติมเกลือเติมน้ำปลาทีหลังได้ค่ะนะคะได้แล้วจ้ามาเรามากินกันนะคะนี่เป็นจานของพี่เมย์นะคะทุกคนสปาเกตตี้อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะดู พอดีเลยค่ะหอมมะเขือเทศอะไรทุกอย่างมันพอดีพอดีเลยนะคะคุณดูนะอร่อยมากๆเลยด้วยนะคะพี่เมย์กินเรียบร้อยแล้วตอนที่ภาคอยู่นี่นะคะทุกคนค่ะ หลังจากนั้นนะคะทุกคนเราก็มากินข้าวกันดีกว่านะคะสปาเกตตี้ที่แสนอร่อยนะคะ วันใครไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้จ้า แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนทำกินอย่างอร่อยนะคะ ทุกคนค่ะอย่าลืมกดใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่เมย์ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าอร่อยค่ะ